สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าไทยตัวโลกนะคะวันนี้มาพบพอกับช่อง TAN Traveler คนเดินทาง พี่น้องมื้อนี้เบิ้ง อากาศก็จัง อันก็บอกว่ามื้อนี้สิฝนตกแล้วก็สิฟ้าฮ้องนะเพิ่นก็เตือนมาแล้วว่าสิมีฝนตกฟ้าฮ้อง ฟ้าแลบนะฟ้าเหลี่ยมนะ เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้ให้ระวังเด้อสันสินะให้พี่น้องเบิ่งน้อยนึงกำลังมาแล้วจ้ะ พี่น้องเบิ่ง กำลังสิกำลังสิมาจ้ะพี่น้องแต่บ่ทันตกนะตอนนี้นะแต่ก็จะบ่มีแววว่าเสียนฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้อง เพิ่นว่าก็มันตกก็สิเป็นอันอันนั้นนะพี่น้องก็สิเป็นอัน ลูกบักเห็บตกนะ ถ้าเบิ่งจะข้าวนึงว่าจะเป็นจังไดที่แน่ๆมื้อนี้เฮามากิน กับข้าวนำกันพี่น้องตับหวานจ้า พี่น้องเห็นบ่ เคยว่าสิลวกพี่น้องก็ต้มน้ำเดือดๆก็ใส่อันพริกไทยกับอันอัน อันเกลือลงไปนะพี่น้องแล้วก็ค่อยล้างอันน้ำ อันนี้นะล้างอย่างดีเลยนะล้าง น้ำเกลือน้ำมันอ่าสารส้มนะ ไม่ใช่สารส้มพูดผิดเออ น้ำส้มสายชูพี่น้องโอ้โทษที น้ำส้มสายชูลงไปแล้วก็ล้างล้างล้างออกว่าให้มันนั่น ข้าวเนาะพี่น้องเนาะบางทีลวกจักน้อยก่อน หาว่าใส่สารส้มมันโอ้ยมนุษย์ จะแม่นเฮ็ดบ่เป็นคักเนาะ <laughs> ลวกน้อยนึงพี่น้องเดี๋ยวก็จะเอาดอกมันนั่น ออกมัน ก็แป๊บนึง เดี๋ยวจะเอามันเฮ็ดนั่นอัน ตับหวานจ้ะ แป๊บนึงก่อน สิให้กินแซ่บ แซ่บเวอร์จะแซ่บเวอร์ปิดไฟลงก่อน อืม พอแล้วพี่น้องพอแล้วไปลาบนำกันจ้ะ พี่น้องเครื่องมันจะมีสีเนาะข้อยก็ใส่หลายหลายเด้อเครื่องก็บ่ค่อยเป็นนะก็บ่เคยเฮ็ดให้พี่น้องเนาะก็บ่มั่นใจนะ ต้นหอมจ้ะ ผักชีจ้ะผักชีอันฝรั่งนะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้องนี่ผักชีใบเลื่อยจ้ะ แล้วก็ใบสะระแหน่พี่น้องใบสะระแหน่หั่นอยู่นี่นี่ทุกอย่างในนี่หมดแล้วก็ เอ่อ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ใบสะระแหน่แล้วก็ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่พี่น้อง <laughs> พยานมันนั่นบ่แซ่บเนาะให้บ่เป็นกะนี่ บักพริกนี่นำ บักนาวพี่น้องนี่ บักนาว พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะว่าก่อนนี้ใส่อีหยังแหน่ ให้มันแซ่บๆนำกันพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะคะ ไปเบิ่ง แซ่บน้ำกันซอยน้ำกัน ขั้นแรกก็สิใส่ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไป เฮ็ดเครื่องมันก่อน แล้วเอาตับมาใส่ ใส่ข้าวคั่วลงไปจากหลายเติบ สามซ้อนนี่แหละมันหอมๆเนาะ ให้มันหอมๆ แล้วก็ใส่บักพริกอุ้ยหอมกว่าขัวพี่น้องหอมๆนี่ใส่บักพริก ใส่บักพริกลงซ้อนหนึ่ง บักพริกลงซ้อนหนึ่งหลายเลยเด้ แล้วก็ใส่ผงวิเศษ ผงวิเศษไปสองซ้อนคือเก่า แล้วก็ใส่ น้ำมะขามเปียกพี่น้อง นี่น้ำมะขามเปียกจักหน่อยนึง ใครไม่รู้นะเขาใส่บอกก็ใส่ น้ำมะขามเปียกหน่อยนึง แล้วก็ใส่ น้ำมันก่อนเนาะ แล้วก็บีบบักนาวลงไป บักนาวหอมหอม บักนาวเป็นน้ำหลายพร้อมนะพี่น้อง บักนาวหอมหอม ถ้วยผักกับกระจาน ใส่เปรี้ยวๆจักหน่อย อาหารอีสานบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาของเฮาหรอวะ ของใครก็ของใคร อุ๊ย กระเด็น เราก็ใส่ผักชีลงไป เครื่องนะพี่น้องนี่ใส่เครื่อง เครื่องหลายๆเด้ เพราะว่าก็อยากกินหลายๆเครื่องมันเนาะพี่น้องนี่ ใส่ลงไปเลย นี่ต้นหอมต้นหอมก็ใส่หมดนี่แหละ เพราะว่า ข้อยอยากให้มันนั่น หอมๆให้ก็สิเก็บกินสามมื้อได้นะ นี่ คนลงไป เราบ่เคยเห็นนะก็ต้อง ระวังนะพี่น้องใหญ่มันกินบ่ได้อย่ามันข้าว มันนี่คือสิโคเล่เดี๋ยวบัดนี้ คนจ้า ท่านใส่น้ำปลาเลย เดี๋ยวฉันจะใส่น้ำปลา พี่น้องเบิ่ง มีแต่เครื่องเท่านั้นเลย กินผู้เดียวได้เอ่ยแล้วบ่มาเอ่ยแล้วซื้อมาฝากได้น่ะ คุณพี่น่ะ ประมาณแล้วซื้อมาให้ เพิ่นว่ากินคนเดียวนะเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นบ่มากินน้ำเพิ่นนั่นไปธุระเพิ่น แต่เพิ่นซื้อตับมาให้ ใส่น้ำปลาก่อน เพิ่นเป็นคนซื้อตับมาให้ แต่ว่ากินผู้เดียวว่าซั่นโอ้เนาะเอ่ยก็ได้ บ่มีหมู่กินบ่มีหมู่คุยได้บัดนี้ กินน้ำปลาออกหุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง อืม ซิมมันจังน้อยก่อน ให้ก็ไข่ย่ำมันนั่นเลยพี่น้อง ให้ก็ไข่ย่ำมัน ใบสมุนไพรด้วยนะ ใส่น้ำปลาร้าน้อยนึง ยังกับบ่มน้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้าเนี่ยจัง นัว แซ่บนัวจ้า นี่ พี่น้องเบิ่ง ถ้วยผักอาจารย์ผักอาจารย์ย้ายใหญ่มานี่พี่น้อง เอานี่มาใส่ ตับจ้าพี่น้องนี่คือตับหวานจ้ะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยพอดีเครื่องละว่ามันเครื่องหลายพอบ่บ่หลายจ้ะพอดี ข้อยไม่ได้กินข้าวเหนียวได้พี่น้องมื้อนี้ข้าวเจ้าก็ไม่ได้กินข้อยจะกินก็เส้นอัน อันมีจ้ะ ข้อยจะห่อกินก็เส้นมีเอา นี่ พี่น้องว่าเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ซิมมาอีกทีนึง อืม แซ่บจะแซ่บ ใช้ข้าวคั่วอีกหน่อยนึง ให้หอมหอม ข้าวคั่วก็มีหลายกระป๋องโพดกระป๋องหน่อยกระป๋องใหญ่โอ้ย เพิ่มไปด้วยผงวิเศษอีกนิดหนึ่ง โคเล่จากโคเล่ พี่น้องเบิ้ง จะมาเป็นตาแสบบ่ นี่แหละ ดูจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตับหวานจ้า ซิมเบิ่งทีหนึ่ง อืม เผ็ดเปรี้ยว แซ่บจ้ะพี่น้องไปไปกินน้ำกัน พี่น้องมา ตับหวานจ้ะพี่น้อง โอ้ยเฮียจนได้ ประสางพี่น้องตับหวานจ้าตับหวานจ้า แซ่บๆนะคะ แล้วแล้วพี่น้องจ๋า มากินน้ำกันจ้า เรียบร้อย หลายหลายพี่น้องก็ไปซื้อขึ้นไม่ได้กินสองมือหมดละ นี่ เส้นมีจ้าอันนี้ก็เส้นมี อันนี้ก็ ผักพี่น้อง มันมืดมืดจังน้อยพี่น้องเพราะว่าอัน มันว่า เขาว่าฝนที่ตกนะ ฝนที่ตกกะว่าท่านตกจากเทือ อันนี้ก็สิกินตับหวานโอ้ย โอเคอันนี้ส้ม อันนี้ ว่าจะเอาซอนก็เอาซอนไปแล้วโอ้ย งงเจ้าของ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะคอยว่าสีห่อกับอันนี้เป็นคือจังกินเมี่ยงแล้วพี่น้องเนาะนี่ เอ่ยแล้วบ่อยู่เอ่ยบ่มา แล้วเมื่อบานเปิดนะ ก็สิกินผู้เดียวตัวบัดนี้ เพิ่นซื้อมาให้เด้เพิ่นน่ะเพิ่นซื้อมาให้ตับหวานน่ะเพิ่นก็บ่กินนำ อืม แซ่บ ยังบ่แม่นยาดองนะจ๊ะ บ่แม่นเสือสิบเอ็ดตัวนะจ๊ะเป็น น้ำแดง ป้องกันเผ็ด น้ำแดงป้องกันเผ็ด อันนี้ก็ แซ่บๆจะแซ่บๆ รู้สึกว่า จะเป็นครั้งที่สองนะ ที่เฮ็ดตับหวานเนี่ยแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะแซ่บอร่อยที่สุดในโลก เพราะว่าเฮ็ดเอง บ่ข้าวน้ำพี่น้อง ฝนกำลัง ฝนกำลังเริ่มมา แต่บ่ทันได้ยินฟ้าฮ้อง เพิ่นบอกมานี่สิมีฟ้าฮ้องว่าซั่น ฝรั่งตกใจได้ยินฟ้าฮ้อง บ่เคยมี รู้สึกว่าปีหนึ่งจะมีละเทหนึ่งนะฟ้าฮ้องนะฝนตกฟ้าฮ้อง ฟ้าเหลี่ยมนะ สำหรับหมู่เฮาก็ชินนะเนาะมีทุกมื้อ ผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เป็นม่าน <coughs> พ่อใหญ่เป็นม่านเลยเด้ เพิ่นก็กินของเพิ่นยัน เพิ่นกินสลัด ข่อยก็กินสลัดคือกัน สลัดข่อยกับสลัดเพิ่น สลัดพ่อใหญ่เมี่ยน แตงกวาน่ะแตงกวาสองสามชิ้น แล้วก็กุ้งสามสี่โตแล้วก็ไข่สองใบไข่ต้มนะ มะเขือเทศ สามหน่วย น้ำบักพริกนี่ว่าเผ็ดด้วยนี่ พี่น้องไหนบนโลกกับสภาพเป็นมึนได้กินเผ็ดบ่เผ็ดเลยนะ มันบ่เผ็ดพี่น้องพริกนี่ ธรรมดาอ่านธรรมดาเวลานี่ก็แจ้งจ้างปางเด้ เดี๋ยวเป็นมืดฝนซื่อ เผ็ดอยู่ได้อพริกก็ได้ อันขอบคุณคุณพี่ไรได้เด้อคุณพี่ คุณพี่มาให้ซื้อตับมาไว้ซื้อตับอันหมูมาให้น้องกิน หูว่าน้องมักก็เลยซื้อมาให้กิน ยำน้องเบาหยังก็จังก็สิหายก็จังสิกินเอื่อยก็จังสิหายเอื่อยตลอด <laughs> โทษที กันย้อนว่าฮักแหละเนาะ คันผู้อื่นก็บ่ไปให้เพิ่น <laughs> ให้เอ้ยเจ้าของนี่ล่ะ เกิดเป็นอยู่นั่นมันเป็นมักคัก แสบแห้ง เพิ่นซื้อตับหมูมาเพิ่นก็บ่บ่ลืมเด้ ให้บักนาวมาหน่วยหนึ่งพร้อม ให้ <laughs> ผักชีฝรั่งมากำหนึ่งพร้อมเนี่ยผักชีเนี่ย บ่ได้ใส่ เพิ่นรู้ว่าบ่มีเนาะ <laughs> พร้อมเครื่องทุกอย่าง หามาให้น้องทุกอย่างแล้วคุณพี่ก็ได้ กินเมี่ยงจ้ากินเมี่ยงพ่อแม่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เผ็ดได้ปะเนี่ย แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บ จะได้กลับมากินนำกันนะพี่น้องเนาะ อัน จะได้ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ มาเห็ดตับหวานกินนำกันกับป้าพี่น้องมากินนำกันเนาะจะได้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า พี่น้องบอกอันนี้คือบทท่านอิ่มจ้ะ สวัสดี